อ่ะเริ่ม
เข้าสู่ ต่อไปนะครับ ที่นั่งอยู่ข้างๆนี่เรียกว่าอะไรครับ
อันนี้เรียกว่าพรานครับผมคือศิลปะการแสดงตัวหนึ่งที่เป็นตัวตลกของมโนรานะครับผมมีความเชื่อกันว่านางมโนราเนี่ยเกิดจากเรื่องของตำนานของพระสุทนมโนรา ซึ่งในบทนี้ได้กล่าวถึงพรานก็คือพรานบุญจะเป็นตัวตลกเป็นตัวเก้งก้างจะเป็นตัวนี้จับนางมโนราไปถวายพระสุทนนะครับผมแต่ปัจจุบันนี้ได้นำพรานมาเป็นตัวตลกให้กับโรงมโนรานะครับผม
แล้วพานนี่มีกี่ชนิด
จริงๆแล้วพรานตอนนี้ครับเขาเรียกว่ามี2ชนิดก็คือหน้าเทพก็คือสีทอง แล้วก็พรานหน้าแดงนะครับผมพรานหน้าเทพพรานหน้าทองนะครับผมแต่จริงๆแล้วถ้าแยกเป็นประเภทของพรานหรือตามชื่อของพรานจะประกอบได้หลายส่วนด้วยกันเช่นพรานจอมเท้าจอมรองพรานหน้าเทพพรานหน้าทองพรานหน้าแดงพรานหน้าผีพรานหน้างอแล้วก็พรานพรายกุมารนะครับผมนี่ก็คือลักษณะของพรานแต่ส่วนใหญ่แล้วจะทำหน้าสีแดงส่วนมีพรานประเภทหนึ่งเขาเรียกว่าพรานทาสีหรือหน้าสีขาวนั่นแหละของผู้หญิงเรียกว่าทาสีจะไม่เรียกว่าพรานครับผม
ครับแล้ว ได้มีการแสดงโนราเนี่ยมีการเกี่ยวข้องซึ่งกันและกันแบบนี้จะต้องมีครูบาอาจารย์ยังไงบ้างครับ เห็นเพราะว่าดนตรีไทยและอื่นๆก็จะมีครูบาอาจารย์
ครับผมถูกต้องครับผมจริงๆแล้วมโนราก็มีเหมือนกันในส่วนของครูบาอาจารย์ของเราก็คือมโนราทุกคนจะยึดถือครูบาอาจารย์องค์หลักที่สำคัญที่สุดก็คือ1พ่อขุนศรัทธาซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของมโนรานะครับผมพ่อขุนศรัทธาแม่ศรีมาลาขวายซ้ายขวายขวาแม่ศรีมาลาแขนอ่อนรวมไปถึงราชครูต่างหลายทั้งปวงโดยเฉพาะของผมนะครับผมตระกูลของผมเนี่ยเราจะบูชา ขุนโหนยาโหนกันเป็นสำคัญนะครับผมไม่ว่าจะเป็น
กีตาร์เป็นที่นะ
บารมีของท่านซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือเพราะถือได้ว่าท่านเป็นทวดของมโนราหรือของพวกคุณศรัทธานะครับผมแล้วก็มีความสำคัญก็คือ1เป็นโหราที่โด่งดังที่สุดในสมัยนั้นแล้วก็เป็นคนที่มีวิชาแก่อาคมแก่กล้ามากนะครับผมเรียกว่าขุนโหนยาโหนนั่นเอง
ถามว่า
นะครับผม
มโนราในปัจจุบันกับมโนราในอดีตมันแตกต่างกันยังไง
นะครับเมื่อ เรามองถึงนี่คือต้นกำเนิดของมโนราทั้งหมดแล้วลองถามว่าสมัยนี้โนราก็มีหลายประเภทที่เราได้เห็นกัน แต่มีการผสมผสานระหว่างดนตรีสากลและเป็นการแสดงอยากทราบว่าการผสมผสานนี้เกิดขึ้นได้อย่างไรครับ
จริงๆแล้วถามว่าการผสมผสานนี้เกิดขึ้นได้อย่างไรใช่ไหมครับผมการผสมผสานนี้ผมคิดว่ามันจะเกิดขึ้นตามยุคตามสมัยแล้วก็ตามลักษณะของบทบาทของสังคมที่มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาดังนั้นแล้วเขาบอกว่าการแสดงมโนราเนี่ยต้องขึ้นอยู่สองอย่างด้วยกันสองอย่างด้วยกันก็คือ1เพื่อความอยู่รอด2เพื่อการสืบสานหรือตามอุดมคติการอยู่รอดหมายความว่า1ปัจจุบันนี้ทุกสิ่งทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงไปไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวัฒนธรรมสังคมโนราก็ต้องมีการปรับตัวเพื่อความอยู่รอดอาจจะมีการนำดนตรีเข้ามาเกี่ยวข้องการมีแสงสีเสียงเข้ามาเกี่ยวข้องหางเครื่องเข้ามาเกี่ยวข้องมีการร้องเพลงเข้ามาเกี่ยวข้องหรือผสมผสานวัฒนธรรมอื่นๆเข้ามาเกี่ยวข้องนี่คือเพื่อความอยู่รอดประการที่2ก็คือเพื่อใส่ สืบทอดนะครับผมเจตนารมณ์ของบุคคลโบราณหรือ อุดมคติโบราณก็คือการรำต่างๆปัจจุบันนี้สามารถพบโนราได้2แบบด้วยกันก็คือ1แบบโนราโบราณแล้วก็แบบยุคสมัยร่วมยุคสมัยแบบโบราณก็คือจะมีการรำอย่างเดียวมีการรำมีการทำบทมีการว่ากลอนมีการสอนรำมีการผสมท่าต่างๆนะครับผมแล้วก็ส่วนปัจจุบันนี้ที่เราได้เห็นกันก็คือจะมีการรำเสร็จมีการแสดงบทบาทเสร็จรำสอนรำต่างๆเสร็จแล้วก็จะมีการเล่นดนตรีเล่นตลกนะครับผมเข้ามาเพื่อสร้างสีสันให้กับงานการแสดงนั้นๆครับผม
นะฮะเราว่ากันคร่าวๆเราก็จะให้ลองว่าเพราะว่าโนรานี้ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นสุดยอดของกลอนสดนะครับก็อยากจะให้ลอง กลอนสดดู
โอเคครับผมจริงๆแล้วในส่วนของกลอนสดตรงนี้นะครับผมมันจำเป็นต้องว่าเป็นภาษาใต้นะครับผมจริงๆแล้วผมเป็นคนที่ ต้องมีการสืบทอดในเรื่องของศิลปะทางด้านภาษาเดี๋ยวจะไปพบในส่วนของการรำ12 บทให้ชมกันนะครับผมในส่วนของบทกลอนทั้ง12 บทของโนรานะครับผม ครับผม
เอก